สวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกก็จะมาอัปเดตกระเป๋าหนังจระเข้แท้1,000,000%นะคะเป็นกระเป๋าสะพายไซส์ใหญ่นะคะไซส์ 11 นิ้วนะคะคุณลูกค้าเป็นทรง เคลลี่หรือว่า KL นั่นเองนะคะตัวนี้ผลิตจากบริเวณหนังท้องปล้องสวยๆเลยนะคะน้องนุกมีมาให้ชมทั้งหมด 14 เฉดสีด้วยกันนะคะสำหรับหนังท้องแล้วก็มีหัวกะโหลกมาให้ชมด้วย1ใบนะคะก็น่าจะเป็นสีดำนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะนุกก็จะพาชมนะคะขนาดรายละเอียดแล้วก็ราคา ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยในคลิปนี้นะคะสำหรับสีแรกที่ ตั้งใจนำมาเสนอเลยก็คือสีเหลืองนะคะเนื่องจากเป็นสีที่มีความสวยงามสดใสแล้วก็ดูแบบ อลังการมากๆนะคะสำหรับสีนี้นะคะนุกก็เลยหยิบมาเป็นสีแรกเลยนะคะตัวนี้องค์ประกอบนะคะพี่ๆขากระเป๋า ของเรานะคะไซส์ขนาดจะอยู่ที่ฐานล่างกว้าง 11 นิ้วสูง 9.5 นิ้วแล้วก็ก้นกระเป๋านะคะกว้าง 3 นิ้วนะคะองค์ประกอบเป็นหนังจระเข้ส่วนท้องปล้องที่มีความสวยงามนะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะสาวๆทั้งในและต่างประเทศนะคะทั่วโลกบอกเลยว่าใฝ่ฝันถึงแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ๆรู้จักเป็นอย่างดีนะคะสวยมากๆนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะก็คือไซส์ 11 นั่นเองนะคะคุณลูกค้าราคาโปรโมชั่นจะจำหน่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้อยู่ที่ 5,700 บาทนะคะน้องนุกก็จะมีของแถมเป็นพวงกุญแจปลากระเบนแบบนี้ให้นะคะอาจจะคละสีไปให้นะอาจจะไม่ได้สีที่นุกโชว์นะคะพี่ๆคะก็จะมีหลากหลายสีคละไปให้ตามความเหมาะสมนะคะที่สำคัญ จัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มนะคะรุ่นนี้นอกจากจะใบใหญ่แล้วยังมีสายสะพายยาวให้เป็นหนังจระเข้แท้ด้วยนะคะสามารถปรับระดับได้อะไหล่สีทองค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาชม option ด้านในกันนะคะสำหรับสีเหลือง ใบนี้เลยนะคะด้านในลูกก็ทำการเอาตัวดันส่งออกแล้วเรียบร้อยนะคะผนังหรือว่าช่องอเนกประสงค์นะคะซับด้านในเป็นหนังวัวนะคะเกรดพรีเมียมอย่างดีอย่างสวยอย่างเลิศเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญทนทานและแข็งแรงมากๆนะคะมีช่องอเนกประสงค์ช่องซิปนะคะมีช่อง pocket ให้นะคะรุ่นนี้สามารถจุกระเป๋าซิปเดี่ยวไซส์ S M L ได้นะคะหรือกระเป๋าสตางค์ใบยาวนั่นเองนะคะ3พับ lady นะคะหรือจะเป็นซิปคู่ก็ดีนะคะรุ่นนี้คือจุได้แน่นอนนะคะพี่ๆคะสนใจสีไหนแคปภาพทักแชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องนุกได้ใน inbox เลยนะคะทางร้านจะไม่ทักหาคุณลูกค้าก่อนนะคะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมสีต่อไปต่อเลยนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็แคปหน้าจอหรือจะสั่งซื้อทาง ไลน์ได้เดี๋ยวนุกจะแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้บนโพสต์คลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปชมสีต่อไปกันเลยนะคะคุณลูกค้า ช่วงนี้ก็จะเป็นโทนพาสเทลมาแรงนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีหนึ่งทางเลือกสำหรับสาวๆที่ต้องการความโดดเด่นไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าพาสเทลนั่นเองนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆนะคะ น้องนุกเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับสีนี้เห็นไหมคะ คอยังไม่ได้เปิด คือตัวนี้จะไม่ได้เปิดแม่กุญแจใช่ไหมคะ ก็จะปิดไว้แบบนี้นะคะคุณลูกค้า คือก็ดูเป็นทรงแบบ ผู้ดีมากนะคะหรูหรามากนะคะ ไม่น่าละถึงเป็นกระเป๋าที่อยู่ครองใจพี่ๆมายาวนานหลายปีแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะพี่ๆนะฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ละใบนะคะก็จะผลิตจากหนังจระเข้คนละตัวกันเลยนะคะ ก็สังเกตได้ว่าแต่ละใบนะคะพี่ๆเห็นไหมคะ ไซส์เดียวกันขนาดเท่ากัน everything jingle bell อุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่าง แต่ต่างกันที่ลายหนัง นะคะ แต่ละใบจะต้องไม่เหมือนกัน แล้วก็ใบที่นุก หยิบมาโชว์ในไลฟ์สดนะคะ น้องนุกขายออกเร็วมากก็จะมาเข้ามาเรื่อยๆ เป็นล็อตมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาให้ชม 14 เฉดสีกันเลยพี่ๆ สีฟ้าพาสเทลนะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบอะไหล่สีทองด้วยนะคะ สวยมาก ต้องมีนะคะ ต้องมีของต้องมีเลยรุ่นนี้นะคะ ก็นะคะทักมาด่วนๆเลย เพราะว่าจำนวนจำกัดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสีต่อไปต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใครไหนไปไม่ได้ กระเป๋าไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะสำหรับสีแดงแรงฤทธิ์สาวกของ สาวสาวหลายๆท่านนะคะ ที่ชอบสีแดงเอามากๆเลยนะคะ น้องนุกก็แนะนำนะคะพริก100 เม็ดยังเด็ดไม่เท่ากระเป๋าใบนี้เลยนะคะ แม่ค้าก็เผ็ดไม่สู้แล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้สวยไม่ไหวแล้วพี่ๆสวยแบบกระเป๋าสั่นนะคะสำหรับสีแดงใบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ ถือไปไหนก็โดดเด่นค่ะ เห็นมาแต่ไกลแน่นอนหรูหราอลังการมากๆที่สุดนะคะ สีแดงสวยๆค่ะ จัดเป็นคลิปให้ชมนะคะ จะได้แบบชัดเจนนะคะ เพราะว่าในไลฟ์สดบางทีสีก็ดูเพี้ยนนะคะพี่ๆแต่ในคลิปนะคะ สีก็จะดู นะคะ คมชัดกว่าในไลฟ์สด เนื่องจากน้องนุกก็ทำเป็นกล้องนะคะ สดกล้องหน้านะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ไม่มีการตกแต่งแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นนะคะ สีชมพูค่ะ ตัวนี้จะดูแป๋นแหลนมาก ชุดน้องนุกที่ว่าเด็ดแล้วนะคะ ยัง สู้กระเป๋าใบนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นสีชมพูที่มีความสวยงามมากๆ ชุดน้องนุกจะเป็นสีชมพูบานเย็นก็จริงนะคะ แต่สีเขาจะโทนอ่อนกว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ เรียกได้เลยว่า drop ไปเลยนะคะ เกิดมาฆ่าชุดน้องนุกแท้ๆเลยสีนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสีต่อไปกันเลยนะคะ น้องเขียวของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องเขียวก้านมะลิหรือว่าเขียวใบตองก็ได้นะคะ บางท่านก็เรียกว่าเขียวขี้ม้านะคะ นี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ นี่นะคะ ลายตารางลายหนัง โดดเด่นสวยงาม น่าจับต้องมากๆพี่ๆแล้วราคาก็ดีมากเลยในช่วงนี้นะคะ ราคาถูกมากนะคะ นี่เลยค่ะ สีต่อไปนะคะ สีม่วงเข้มค่ะ ซึ่งเป็นสีที่สาวๆหลายๆท่านชื่นชอบแล้วก็ตามหากันอยู่เหมือนกันนะคะ สีเนี้ยนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีนึงนะคะพี่ๆไม่ได้มีมาบ่อยๆเลยนะ สีนี้นะคะ นี่ค่ะ มาให้แล้วมาให้แล้วสีม่วงนะคะ สวยหรูหรามากนะคะ สีนี้นะคะ สาวๆที่ชื่นชอบนะคะ ที่บอกเลยว่า สวยพูดได้คำเดียวน้องนุ๊ก ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันสวยมาก นะคะ ไปไม่ถูกเลย สวยจริงอะไรจริงต่อไปค่ะสีส้มนะคะ ถ้าพูดถึงความโดดเด่นนะคะ เน้นความสว่างสดใสนะคะ ก็ต้องแนะนำให้สีที่ดูสดใสแล้วก็น่ารักนะคะ ส้มๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่ๆนะ บางสีนะคะ ผลิตมาแค่รอบ2รอบเองหมดไปนะคะ ไม่กี่ใบนะคะพี่ๆคือผลิตมาครั้งหนึ่งก็ผลิตได้ไม่เยอะนะคะ เนื่องจากมันเป็นสินค้าที่มาจากธรรมชาตินะคะ มันต้องรอการเจริญเติบโตนานมากเลยนะคะ แล้วราคาแบบนี้ก็ หาไม่ได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ สีต่อไปค่ะ น้ำตาลแทนนะคะ นี่ค่ะ สีนี้ก็หายาก เป็นอีกสีหนึ่งที่หายากนะคะ พี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ แคปภาพหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลย หรือจะแจ้งสีใน inbox ก็ได้นะคะ เก็บปลายทางก็ได้โอนก็ได้แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ ราคาดีมาก สีต่อไปค่ะ น้ำตาลแทนแล้วก็ต้องมีน้ำตาลเข้ม เลิศๆยั่วๆค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลเข้มสวยมาก คลาสสิกมาก นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้ากับชุดได้ยากนะคะ คือสีเข้มๆเข้าง่ายกับทุกชุดแน่นอนค่ะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นดำน้ำตาลนะคะ มีมาให้เลือกแบบนี้แล้วนะคะ ต้องรีบเลยเพราะว่าสินค้ามีจำนวน สีละ1ใบนะคะ ต่อไปสีพลันช์ค่ะ เป็นสีโทนมาใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ไม่ใช่ เขาเรียกว่าไม่ใช่สี โอโรสนะคะ นี่คือสีพลันช์นะคะ คุณลูกค้า หนังท้องเน้นๆ สวยๆ เลิศๆ เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีพันช์แล้วก็ต้องมีสีเขียวเหนียวซับค่ะ เขียวเหนียวซับหรือเขียวเข้มนะคะ พร้อมส่งและพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อไปค่ะ สีม่วงพาสเทล ชุดนี้ก็ไปได้นะคะกับสีม่วงพาสเทลซึ่งขายดีมากๆคุณลูกค้า ช่วงนี้นะคะเป็นสีที่โทนกำลังฮิตฮอตกันเลยนะคะ เป็นสีโทนที่กำลังฮิตฮอตกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีม่วงพาสเทลนะคะ สวยเลิศมากนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ ต่อไปค่ะ สีที่ครองใจสาวๆหลายๆท่าน ทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ ก็คือสีขาวหิมาลายัน เป็นสีที่ทำยากแล้วก็หายากนะคะ สีขาวนกย้ำหลายไลฟ์หลายคลิปเลยนะคะ ว่าเป็นโทนสีด้าน ซึ่งทำยากมากจะต้องแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ พี่ๆเห็นไหม สวยมากนะคะ ในกล้องสีอาจจะดูขาวเวอร์ไปนิดนึงนะคะ แต่งานของจริงแบบว่าสีนวลๆสวยมากเลยพี่ๆคะเห็นไหมก็จะมาพร้อมกับลวดลายนะคะ ของฮิมาลายันแบบนี้นะคะ สวยมากจริงๆ เด่นเลิศเลิศอลังการนะคะ ต่อไปค่ะสีสุดท้ายนะคะของหนังท้องเรา สีที่เรียบหรูดูดีสีในตำนานนะคะ ก็คือสีดำเข้าได้กับทุกชุดค่ะ นี่ค่ะ สวยหรูมาก ต้องมีค่ะรุ่นนี้ต้องมี นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วสวยไม่ไหวจริงๆพี่ๆอ่ะแล้วหนูจะเทียบนะคะ หนังตัว นะคะ รุ่นนี้จะมีหนังตัวนะคะ หนังหรือว่าส่วนบริเวณลำตัวของจระเข้นะคะ ไล่มาตั้งแต่หัวกะโหลกจนถึงกลางลำตัวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นอะไหล่สีเงินนะคะ ราคาเท่ากันทุกใบเลย ย้ำขนาดอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ๆขา ขนาด 11 นิ้วสูง 9.5 นิ้ว ก้นกระเป๋ากว้าง 3 นิ้ว ราคาโปรโมชั่นจะจำหน่ายทั้งหนังท้อง และก็หัวกะโหลกอยู่ที่ 5,700 บาทเท่านั้นนะคะ น้องนุกก็ยังมีของแถมให้พี่ๆอีกนะคะพี่ขาบางทีอาจจะแถมเป็นหมีสีดำแบบนี้ก็ได้นะคะ น้องนุกก็จะคะสีของแถมไปให้นะคะ ก็จะส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ พี่ๆสนใจใบไหนสีไหนก็อย่าลืมนะคะ แคปภาพหน้าจอแล้วทักกล่องข้อความเพจมาหาน้องนุกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ